สวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดกันประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง ก็มาเริ่มต้นกันที่กราฟแรกเลยก็คือ BTC ยู เอส ดี ที นั่นเองนะ BTC ยู เอส ดี ที ตอนนี้เขาก็อยู่แถวบริเวณ หนึ่งแสนสองพันแปดร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง ตอนนี้จุดเฝ้าระวังของเขาก็คืออยู่แถวบริเวณ หนึ่งแสนสองพัน นั่นเองนะ ตามที่เคยคุยมาก่อนหน้า เพราะหากบริเวณ หนึ่งแสนสองพัน เขายืนไม่อยู่เนี่ย เขาก็มีโอกาสย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ เก้าหมื่นสามพันห้าร้อย นั่นเอง แต่หากบริเวณ หนึ่งแสนสองพัน เขายังยืนอยู่ได้เนี่ย เขาก็ยังมีโอกาส rebound ไปทดสอบ หนึ่งแสนห้าพัน จนถึง หนึ่งแสนแปดพัน ได้ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ ถัดมากราฟนี้ก็คือเป็นกราฟของน้ำมัน WTI ตอนนี้เขาก็เมื่อวานเขา rebound ขึ้นมายืนเหนือบริเวณ หกสิบจุดเจ็ดสี่ ได้ และตอนนี้เขาอยู่แถวบริเวณ หกสิบจุดเก้าเจ็ด นั่นเอง จุดเฝ้าระวังของเขาก็คือหากเขายังยืนบริเวณ หกสิบจุดเจ็ดสี่ ได้เนี่ย เขาก็มีโอกาส rebound ไปทดสอบแถวบริเวณ หกสิบเอ็ดจุดแปด ได้ แต่หากบริเวณ หกสิบจุดเจ็ดสี่ เขายืนไม่ได้เนี่ย เขาอาจจะย้อนลงมาทดสอบบริเวณ ห้าสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ได้เช่นกัน ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ ถัดมาก็คือเป็นทองคำโคเมกนั่นเอง คือตอนนี้ทองคำโคเมกก็สามารถยืนเหนือบริเวณ สี่พันแปดสิบ ได้ และเขาก็เลยขึ้นไปทดสอบบริเวณเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือแถวบริเวณ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โดยประมาณ ซึ่งตอนนี้เขาอยู่แถวบริเวณ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด นั่นเอง และหากเขาสามารถขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ ได้ เขาถึงจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณ สี่พันสองร้อยแปดสิบ แต่หากบริเวณ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ เขายังไม่ผ่านเนี่ย ก็ยังมีโอกาสย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ สี่พันแปดสิบ ได้เช่นกัน ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ ส่วนกราฟนี้ก็คือ SET Index บ้านเรานั่นเอง เมื่อวาน SET Index บ้านเราก็คือปิดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย โดยประมาณนั่นเองนะ ตอนนี้จุดเฝ้าระวังของเขาก็คือบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นั่นเอง หากยังยืนบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ได้ก็ยังมีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ได้ แต่หากบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ยืนไม่อยู่ก็อาจจะย้อนลงมาทดสอบบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นั่นเอง ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ วันนี้ InvestDD ขอมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย